สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้นะคะจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เปิดไพ่5ใบนะคะ ก็คือคู่แท้ของคุณเป็นใครค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาอ่านตามไพ่นะคะ ใบแรกนะคะเลข3ค่ะThe High Priestess นะคะ คู่แท้ของคุณคือคนที่เพียบพร้อมด้วยหน้าที่การงานที่มั่นคง แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์มากๆ เข้าถึงยากลึกลับซับซ้อนนะคะ ใบที่2นะคะ เลข19ค่ะ The Hermit นะคะ คู่แท้ของคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่แดนไกล แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจเรื่องใดๆก็แล้วแต่จะตัดสินใจด้วยเหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะคะ คู่แท้ของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าอายุมากกว่า แล้วก็ชอบใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์บางคนนะคะ อาจจะแบบว่าอายุต่างกัน 5 ถึง 7 ถึง 10 ปีเลยนะคะ คู่แท้ของคุณคนนี้อ่อนโยนบริสุทธิ์ แล้วก็แบบว่าโอบอ้อมอารี ที่สำคัญเวลาอยู่กับคุณคือโรแมนติกมากค่ะ ใบต่อไปนะคะ เลข 13 ค่ะ คู่แท้ของคุณคือ The Strength เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ขยันขันแข็ง แล้วก็ชอบเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ไม่ชอบอะไรเดิมๆค่ะ คู่แท้ของคุณนะคะ เลข 13 เป็นคนที่แบบว่าลุยๆค่ะ พร้อมปะทะ พร้อมไขว้ แล้วก็ใครที่ไม่ดีก็คือจะถอยห่าง แต่ว่าถ้าใครที่ดีก็คือทุ่มเทหมดใจนะคะ ใบต่อไปนะคะ เลข 6 ค่ะ คู่แท้ของคุณคือ The World คู่แท้ของคุณคือคนที่อยู่กับคุณแล้วทำให้คุณมีความสุข ไม่ว่าจะทำอะไรด้วยกันก็จะหัวเราะคิกคักคิกคัก เขาอาจจะเป็นศิลปินแล้วก็แบบชอบร้องเพลง แล้วก็ชอบวาดรูป ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว บาง